สิ่งหลายอย่างที่มีการคิดค้นจิตรกรรมในฉากบังเพลิงในคราวนี้ที่สวยสดงดงามแล้วก็มีหลายอย่างที่ มีวิวัฒนาการมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเมื่อถึงการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปยังพระเมรุแล้วจึงจะมีการ ปิดฉากบังเพลิงแล้วก็ชักพระวิสูตรหรือว่าปิดม่านเมื่อถึงเวลานั้นเราก็คงจะได้ชื่นชมความงามเมื่อฉากบังเพลิงนั้นปิดแล้วก็จะเห็นลวดลายแบบเต็มบานนะคะ
ครับเพราะว่าฉากนั้นนะครับก็เป็นแผ่นกั้นบังสายตาครับ เป็นของใช้ประเภทหนึ่งของไทยนะครับสามารถนำเคลื่อนที่ไปใช้แล้วก็พับเก็บไว้ได้ ใช้กับสิ่งที่เราไม่ต้องการให้เห็นหรือว่าอาจจะใช้สำหรับแบ่งเนื้อที่ใช้สอยชั่วคราวก็ได้นะครับ ฉากที่ใช้บนพระเมรุมาตรหรือว่าพระเมรุนี้นะครับก็คือของใช้ในประเภทเดียวกัน เขาก็เลยเรียกว่าฉากบังเพลิง นะครับลักษณะของฉากบังเพลิงนั้นจะไม่มีกฎตายตัวว่าจะสูงใหญ่ขนาดไหน ทั้งหมดนั้นจะขึ้นอยู่กับการออกแบบพระเมรุมาตรหรือว่าพระเมรุและขนาดของประตูบนนั้น แต่ข้อสำคัญก็คือว่าต้องสะดวกต่อการใช้งานต้องมีความเหมาะสมและมีศิลปกรรมที่งดงามนะครับ ในความสะดวกของการใช้งานนั้นก็จะแบ่งฉากบังเพลิงออกเป็นสองข้างแต่ละข้างก็จะมีสองชิ้นถ้าสองข้างรวมกันก็เท่ากับมีทั้งหมดสี่ชิ้น ซึ่งสองชิ้นนั้น จะยังพับได้นะครับซึ่งเมื่อเวลาเปิดทางขึ้นพระเมรุนะครับ เปิดโดยพับให้ไปอยู่ชิดกับเสาข้างประตูแต่เมื่อต้องการปิดก็ให้ดึงทั้งสองข้างออกมาชนกันเหมือนกับเราปิดเปิดประตูนั่นแหละครับ ในความพอดีทางศิลปกรรมของฉากบังเพลิงนั้นนะครับแต่ละชิ้นก็จะแบ่งความสูงเป็นสามช่องช่องตรงกลางก็จะใหญ่กว่าช่องด้านบนและด้านล่างซึ่งแต่ละชิ้นเขียนภาพแบบศิลปะประเพณีไทยชั้นสูง เนื้อหาที่เขียนนี้ก็ขึ้นกับการออกแบบของช่างเขียน และการเห็นชอบของผู้ออกแบบ รวมทั้งการออกแบบของพระเมรุนี้ด้วยนะครับ และโดยปกตินั้นฉากบังเพลิงก็จะปิดอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นภาพเขียนบนฉากบังเพลิงจึงมักจะแสดงการเทิดทูนพระเกียรติยศ ต่อองค์พระบรมศพหรือว่าพระศพ อีกทั้งภาพที่เขียนนั้นต้องเป็นศิลปะที่กลมกลืนสอดคล้องไปกับพระเมรุมาตรหรือว่าพระเมรุนั้นๆด้วยนะครับ
สำหรับฉากบังเพลิงทิศใต้นะคะ จะเป็นภาพเทวดาและเทพธิดาถือเครื่องสูง มีทั้งเทวดาถือพระพิรุณฉัตรเจ็ดชั้นธงสามชาย เทพธิดาถือบังแทรกบังศูนย์ เทวดาถือพัดโบก เทพธิดาถือพุ่มดอกไม้ เทพธิดาถือจามอนและฉัตรชุมสาย ฉากบังเพลิงทิศตะวันตกค่ะ เป็นภาพเทวดาและเทพธิดาบรรเลงดุริยดนตรี ภาพที่หนึ่งเป็นเทวดาตีฉิ่งและกลอง ภาพที่สองเป็นเทพธิดาดีดพิณและซอ ภาพที่สามเทวดาดีดพิณและเป่าสัง ส่วนภาพที่สี่เป็นเทพธิดาเป่าปี่และถือกรับ ฉากบังเพลิงทิศตะวันออกนะคะ เทวดาและเทพธิดาบรรเลงดุริยดนตรี ภาพที่หนึ่งเทวดาดีดพิณ ภาพที่สองเทพธิดาตีฆ้องและตีซอสามสาย สีซอสามสายนะคะ ภาพที่สามเทวดาเป่าปี่และตีกลอง และภาพที่สี่เทพธิดาดีดซอและตีกลองด้านล่าง เป็นดอกแก้วกัลยาค่ะ
ซึ่งอาจารย์สนั่นรัตนะนะคะหัวหน้าทีมงานสร้างสรรค์ฉากบังเพลิงพระเมรุสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้กล่าวด้วยความภาคภูมิใจกับผลงานเอกของแผ่นดินชิ้นนี้ว่าได้นำศิลปะทุกแขนงมาใส่ไว้อย่างวิจิตรบรรจงค่ะโดยเฉพาะศิลปกรรมไทยจากลวดลายเทวดา ตามความตามคติความเชื่อเรื่องไตรภูมิที่มีเทวดาเป็นผู้อารักขาทั้งสี่ทิศบนสวงสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาค่ะ
ฉากบังเพลิงในครั้งนี้นะครับทั้งหมดนั้นก็มีติดตั้งอยู่สี่ประตูทางขึ้นซึ่งแต่ละประตูนั้นก็มีฉากบังเพลิงถึงสี่ชิ้นด้วยกันจึงนับได้ว่ามีทั้งหมดสิบหกชิ้นนะครับ ในการออกแบบนั้นกำหนดที่ช่องกลางหรือว่าช่องที่ใหญ่กว่าช่องอื่นจะเขียนเป็นรูปเทวดาและนางฟ้าที่กำลังเหาะอยู่ในหัตถ์ของเทวดาสององค์ถือเครื่องสูง และส่วนนางฟ้าสององค์นั้นจะถือเครื่องดนตรีนะครับเครื่องสูงนั้นก็คือเครื่องใช้ชั้นสูงซึ่งเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติสำหรับพระมหากษัตริย์พระราชินีและพระบรมราชวงศ์ เครื่องสูงก็มีฉัตรเจ็ดชั้นฉัตรห้าชั้น ซึ่งฉัตรนั้นก็คือร่มชนิดหนึ่งนะครับเป็นเครื่องแสดงถึงพระเกียรติยศที่พระมหากษัตริย์ทรงคุ้มครองอาณาประชาราษฎร์ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารหรือว่าใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ โดยพระบารมีของพระองค์นั้นกว้างไกลไปถึงสี่ทิศก็หมายถึงว่าทรงมีร่มถึงสี่คัน แต่ครั้นที่จะจับมากางรวมกันก็จะไม่น่าชมนะครับจึงทำให้ซ้อนกันตั้งแต่ใหญ่จนไปถึงเล็ก แต่พระมหากษัตริย์เองนั้นพระองค์ท่านก็มีฉัตรของพระองค์เองอีกหนึ่งคันจึงเท่ากับมีห้าชั้น โดยปกติพระบรมวงศานุวงศ์มักจะทรงพระเกียรติยศเป็นฉัตรห้าชั้นแต่ถ้าเป็นสมเด็จพระราชินีสมเด็จพระบรมราชชนนีจะทรงพระเกียรติยศเป็นฉัตรเจ็ดชั้น ส่วนองค์พระมหากษัตริย์จะทรงพระเกียรติยศเป็นฉัตรเก้าชั้นนะครับ นอกจากฉัตรแล้วก็ยังมีบังแทรก ที่กั้นบังแดดและบังศูนย์เป็นที่กั้นบังแดดขนาดใหญ่กว่าพัดโบกก็เป็นพัดที่ให้ความเย็น นอกจากนี้ยังมีจามอนนะครับเป็นพัดอีกแบบหนึ่งสำหรับปัดแมลง อีกอย่างก็คือพระกลดเป็นร่มกว้างๆขนาดใหญ่นะครับ
ท่านผู้ชมครับในขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิต ถึงยังพระที่นั่งทรงธรรมพระเมรุท้องสนามหลวงแล้วนะครับ
และที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ถึงยังพระที่นั่งทรงธรรม หน้าพระเมรุพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ ในทางพุทธศาสนานั้นยึดถือคติไตรภูมิค่ะที่ได้กล่าวถึงพระสุเมรุว่าเป็นศูนย์กลางของภูมิทั้งสามแวดล้อมด้วยสรรพสิ่งนานาเช่นวิมานท้าวจตุโลกบาลรักษาเหลี่ยมเขาพระสุเมรุทั้งสี่ทิศและเขาสัตตบริภัณฑ์ ส่วนในทางศาสนาพราหมณ์นั้นต่างก็นับถือเทพเจ้าเป็นหลักได้แก่พระพรหมพระนารายณ์และพระศิวะ แล้วก็เชื่อกันว่าพระมหากษัตริย์นั้นสืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าซึ่งบรรดาเทพเจ้าต่างๆสถิตณเขาพระสุเมรุที่เป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลนั่นเอง มีเขาบริวารที่เรียกว่าสัตตบริภัณฑ์ทั้งเจ็ด สลับด้วยแผ่นดินกับแผ่นน้ำสีทันดรล้อมไว้ประดุจกำแพงแก้ว ในเขตเขาพระสุเมรุจะมีป่าหิมพานต์เป็นที่อยู่ของสิงสาราสัตว์นานาพันธุ์ล้อมด้วยเขาสัตตบริภัณฑ์คือยุคันธรหรือยุคนธรเป็นคันขอบของเขาพระสุเมรุเป็นที่ทรงไว้ของพระอาทิตย์และพระจันทร์ อิสินธรเป็นทิพยวิมานของมหิสระเทวบุตร กรวิกเป็นที่อาศัยของนกกรวิก สุทัศนะเป็นที่เกิดของทิพยโอสถว่านยาวิเศษ เนมินทรเป็นที่เกิดของปทุมชาติขนาดใหญ่เท่ากงรถและกงเกวียน วินันตกะเป็นที่อยู่ของมารดาพญาครุฑ และอัศกนะเป็นที่เกิดของไม้กำยานนะคะ ทั้งหมดนี้ เป็นสิ่งที่อยู่ในไตรภูมิ ซึ่งถ้าสืบค้นไปแล้วก็พยายามที่จะถ่ายทอดความเชื่อเหล่านี้ออกมาเป็นผลงานทางด้านศิลปะ สอดคล้องกับความเชื่อไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือพราหมณ์ แล้วก็ความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เราก็จะได้เห็นงานศิลปะที่งดงามที่หาชมได้ยากเพียงหนึ่งเดียวในโลก อย่างเช่นสถาปัตยกรรมการสร้างพระเมรุมาตรหรือพระเมรุนี่เองนะคะ เมื่อพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ดำรงพระชนชีพ จะประทับในสถานที่ประดุจดังทิพยวิมานของเทพเจ้า ซึ่งเราก็เรียกกันว่าพระบรมมหาราชวัง แวดล้อมด้วยสิ่งแสดงพระเกียรติยศนานาประการค่ะ หากในยามเสด็จล่วงลับแล้ว ก็จะกลับไปสถิตยังสวงสวรรค์ ถึงได้เรียกการสิ้นพระชนหรือการล่วงลับไปของเจ้านายนั้นว่าสวรรคต ถ้าเป็นเจ้านายเชื้อพระวงศ์ลำดับลดหลั่นกันมา จึงจะเรียกตามพระอิสริยยศหรือพระยศในขณะนั้นค่ะ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงอธิบายถึงคติทางศาสนาพราหมณ์กับสถานะของพระมหากษัตริย์และเจ้านาย ความตอนหนึ่งสั้นๆนะคะว่า เมื่อสิ้นชาติในโลกนี้แล้ว ย่อมกลับคืนไปสู่สวรรคเทวโลกตามเดิม
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความเชื่อในส่วนที่บอกว่ามีทะเลทราย ทะเลที่รายล้อมอยู่อีกเจ็ดชั้นนะครับเรียกว่ามหานทีสีทันดร ซึ่งถัดจากทิวเขาอัศกันออกมานะครับก็จะเป็นมหาสมุทรอยู่ทั่วทุกด้าน และจะมีภูเขาเหล็กกั้นทะเลนี้ไว้รอบเรียกว่าขอบจักรวาล พ้นไปนอกนั้นก็เป็นนอกขอบจักรวาลแล้วนะครับโดยมหาสมุทรในทิศต่างๆก็คือเหนือใต้ออกตกจะมีลักษณะและก็รายละเอียดที่แตกต่างกันออกไป สำหรับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่ตั้งอยู่เหนือยอดเขาพระสุเมรุนั้นเป็นสวรรค์ชั้นที่สองจากหกชั้นนะครับเริ่มแต่ชั้นแรกคือจตุมหาราชิกา ขึ้นไปเป็นดาวดึงส์เลื่อนขึ้นไปเป็นยามะ ดุสิตนิมมานรดีและปรนิมมิตวสวัตตีนะครับ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นอยู่สูงจากสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกภูมิได้ สี่หมื่นหกพัน โยชน์มีนครไตรตรึงเมืองของพระอินทร์อยู่ตรงกลาง เมืองนี้กว้างถึงแปดล้านวานะครับมีปรางปราสาทแก้วมีกำแพงแก้วมีประตูทองประดับแก้วเจ็ดประการ เมื่อเปิดประตูจะได้ยินเสียงดนตรีไพเราะกลางนครไตรตรึงก็มีไพชยนต์วิมานที่ประทับของพระอินทร์ สูงถึง ยี่สิบห้าล้านหกแสนวาประดับด้วยสัตตพิพิธรัตนะหรือว่าแก้วเจ็ดประการที่งดงาม ประกอบด้วยเชิงชั้นชาลาร้อยชาลาแต่ละชาลามีวิมานได้เจ็ดร้อยวิมานวิมานหนึ่งมีนางอัปสรอีกเจ็ดคน นอกจากพระอินทร์ที่เป็นเจ้าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วก็ยังมีเทวดาอีกสามสิบสององค์ครองเมืองสามสิบสองเมืองอยู่รอบนครไตรตรึงนี้ทิศละแปดองค์นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่อยู่ในไตรภูมิพระร่วงเช่นเดียวกันนะครับ หากว่าทางทิศตะวันออกของสวรรค์นั้น ก็มีสวนขวัญครับชื่อนันทอุทยาน กล่าวว่ามีต้นไม้ดอกไม้วิเศษเป็นที่พักผ่อนของเหล่าเทวดา ใกล้อุทยานมีสระใหญ่ชื่อนันทาโบกขรณีและจุลนันทาโบกขรณี น้ำในสระทั้งสองนี้ก็ใสและก็งามดังแก้วอินทนิล ริมฝั่งสระทั้งสองมีศิลาแก้วรัศมีรุ่งเรืองสองแผ่นชื่อนันทาปริธิปาสารและจุลนันทาปริธิปาสาร ส่วนทางทิศใต้ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มีอุทยานชื่อพรุสกวัน แปลว่าสวนมะปราง มีสระใหญ่ชื่อภัทราโบกขรณีและสุภัทราโบกขรณี ที่ฝั่งสระทั้งสองมีศิลาแก้วสองแผ่นชื่อภัทราปริธิปาสารและสุภัทราปริธิปาสาร ทางทิศตะวันตกของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีอุทยานชื่อจิตรดาวัน แปลว่างามไปด้วยไม้เถา มีสระใหญ่ชื่อจิตรโบกขรณีและจุลจิตรโบกขรณี ที่ฝั่งสระทั้งสองมีศิลาแก้วสองแผ่น ชื่อจิตรปาสารและจุลจิตรปาสาร นอกจากนี้นะครับทางทิศเหนือของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กล่าวว่ามีอุทยานชื่อสักกวันมีสระใหญ่ชื่อธรรมาโบกขรณีและสุธรรมาโบกขรณี ที่ฝั่งสระทั้งสองมีศิลาแก้วสองแผ่นชื่อธรรมาปริธิปาสารและสุธรรมาปริธิปาสาร ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ก็มีอุทยานชื่อบุญทริกวันมีไม้ทองหลางชื่อปาริชาติกาลประพฤกษ์ ใต้ต้นกาลประพฤกษ์ก็มีแท่นศิลาแก้วชื่อบัณฑุกัมพลเป็นแท่นสีแดงเข้มดังดอกชบาและอ่อนดังฟูกผ้า ใกล้กันนั้นนะครับมีศาลาสุธรรมเทพสภาเป็นที่ประชุมและก็ฟังธรรมของมวลเทวดา ส่วนทิศตะวันออกเฉียงใต้ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นก็จะมีเจดีย์จุฬามณีครับ ประดับด้วยทองและแก้วเจ็ดประการมีกำแพงทองสี่ด้านประดับด้วยธงประภาธงชัยและกลดชุมสายคือกลดทำด้วยผ้าตาดทองมีสายห้อยเป็นระยะอยู่รอบๆมีเทวดาประโคมดนตรีถวายพระเจดีย์อยู่เสมอ และพระอินทร์จะเสด็จยังจุฬามณีนี้บ่อยๆนะครับ เหล่านี้ก็เป็นความเชื่อที่เกี่ยวเนื่องกับเขาพระสุเม